โดยนายกรัฐมนตรีนั้นได้เปิดโครงการช่วยเหลือด้านพลังงานแก่ประชาชนและผู้ประกอบการที่ประสบอุทกภัย 3 โครงการด้วยกันนะคะซึ่งรวมถึงการแจกคูปองมูลค่า 2,000 บาทแลกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าได้อีกด้วยค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการช่วยเหลือด้านพลังงานแก่ประชาชนและผู้ประกอบการที่ประสบอุทกภัยปี 2554 จำนวน 3 โครงการประกอบด้วยโครงการส่งเสริมประสิทธิภาพพลังงานภาคครัวเรือนที่ในพื้นที่ประสบอุทกภัยที่จะแจกคูปองมูลค่า 2,000 บาทให้ผู้ประสบภัยไปแลกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดพลังงานในงานมหกรรมสินค้าเบอร์ 5 ช่วยเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 ธันวาคมถึง 4 มกราคม 2555 ใน 28 จังหวัดน้ำท่วมซึ่งกรุงเทพมหานครจัดที่ศูนย์แสดงสินค้าไบเทคบางนาส่วนต่างจังหวัดจัดที่ศาลากลางทุกจังหวัดโดยผู้ประสบภัยสามารถลงทะเบียนเพื่อรับคูปองได้ภายในงานโดยต้องนำบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านพร้อมสำเนามาแสดงด้วย
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่รัฐบาล ร่วมกับทางกระทรวงพลังงานนะคะที่จะในการดูแลพี่น้องประชาชนซึ่งสิ่งที่นำมานั้นก็คือว่าสามารถที่จะซื้อสินค้าเครื่องใช้ในครัวเรือนที่ได้รับฉลากประสิทธิภาพสูงของกระทรวงพลังงานในราคาย่อมเยานอกจากราคาย่อมเยาแล้วนะคะก็จะมี คูปองที่จะมอบให้สำหรับผู้ที่มาลงทะเบียนที่ประสบอุทกภัยนั้นเฉพาะพื้นที่แล้วก็บริเวณที่ประสบอุทกภัยนะคะก็จะได้รับคูปองมูลค่า 2,000 บาทค่ะซึ่งคูปองนี้จริงๆก็คือถือว่ารวมกันซื้อสินค้าหลายๆชิ้นรวมกันไม่เกินวงเงิน 10,000 บาทได้คืน 2,000 บาทนะคะนี่ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่จะ ให้ความช่วยเหลือด้านพลังงานแก่ประชาชนนะคะทั่วไปที่เป็นผู้ใช้ครัวเรือนค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่รัฐบาลก็ได้รับความร่วมมือจากทางกระทรวงพลังงานนะคะก็สุดท้ายก็คงต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานราชการที่ ทุกภาคส่วนทุกกระทรวงที่ให้ความร่วมมือกับทางรัฐบาลในการที่จะดูแลปัญหาเยียวยาพี่น้องประชาชนเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่สิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือว่าการที่เราเองเราต้องกลับคืนสู่สภาพเดิมให้ได้เร็วที่สุดและทำอย่างไรให้ฟื้นฟูขวัญกำลังใจทำอย่างไรให้ฟื้นฟูความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนทั้งภาคอุตสาหกรรมและภาคประชาชน
สำหรับผู้ประกอบการธุรกิจรัฐบาลได้เตรียม 2 โครงการฟื้นฟูประกอบด้วยโครงการให้คำปรึกษาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานในโรงงานอุตสาหกรรมและอาคารธุรกิจที่ประสบอุทกภัยรวมถึงโครงการส่งเสริมประสิทธิภาพพลังงานภาคอาคารธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่ประสบอุทกภัยซึ่งจะเป็นการให้เงินช่วยเหลือแบบให้เปล่า30%ของราคาเต็มในการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรวัสดุอุปกรณ์ในสถานประกอบการรวมถึงความร่วมมือจากสถานศึกษาชั้นนำในการส่งบุคลากรไปช่วยดูและให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการในการฟื้นฟูกิจการซึ่งจะเริ่มดำเนินการในเดือนมกราคมปีหน้า สำหรับภารกิจอื่นๆของนายกรัฐมนตรีในวันนี้หลังจากเป็นประธานเปิดโครงการช่วยเหลือด้านพลังงานแก่ประชาชนและผู้ประกอบการที่ประสบอุทกภัยแล้วนายกรัฐมนตรีได้ให้การต้อนรับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยที่เข้าเยี่ยมคารวะเนื่องในโอกาสเข้ารับหน้าที่ใหม่ก่อนที่จะเดินทางไปเป็นประธานในการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับปลัดกระทรวงครั้งที่ 3 ประจำปีพุทธศักราช 2554 ที่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการและจะเข้าร่วมการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยนิติบัญญัติที่อาคารรัฐสภาในเวลา 13 นาฬิกา.